สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอส ซี ทุกคนนะครับ เที่ยวไปกับวัยเก๋านะครับ ตอนนี้เรามาถึง ประตูสวรรค์ที่ยอดเขาเทียนเหมินชาน ประเทศจีนนะฮะ ยอดเขานี้ถือว่าเป็นภูเขาที่สวยหนึ่งในสี่ ของประเทศจีน ถ้าเราเห็นช่องข้างบนนะเขาเรียกช่องประตูสวรรค์ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะฮะ เป็นที่ที่ถ้าใครมาจางเจียเจี้ยแล้วไม่ มาตรงนี้นี่ถือว่ามาไม่ถึง นะครับ เราจะเห็นนะฮะมีบันไดขึ้นไป ขึ้นได้หลายทางนะทางบันได หรือบันไดเลื่อน นะฮะบันไดเลื่อนก็จะมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชั้น การเดินทางมานะฮะก็มาทางกระเช้า นะก็จะมีกระเช้าขึ้นมานะครับถ้ามากับทัวร์ทัวร์ก็จัดการถ้ามาเองก็ต้องไปเสียเงิน หรือจะมาทางรถก็ได้ฮะมีเก้าสิบเก้าโค้ง นะครับทางรถขึ้นมาแล้วก็เดินเป็นทางเขาขึ้นมา อุทยานแห่งชาติเทียนเหมินชางนี่นะครับก็คือ เป็นอุทยานใหญ่ภูเขานี้อยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ เคยมีชาวรัสเซีย คนหนึ่งนะฮะเคยขับเครื่องบินเล็กลอด ประตูสวรรค์นี้มานะที่เราเห็นเนี่ยนะครับทำสถิติ นะครับลอดมาก็ มีชื่อเสียงโด่งดัง นะใครมาเที่ยวจางเหยียดเจี้ยก็ต้องมาตรงนี้นะฮะถ้าไม่มาไม่ถึงก็ถือว่า ยังมาไม่ถึงจางเหยียดเจี้ย นะครับตรงนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเขาก็จัดบรรยากาศได้ดีอากาศ เย็นสบายแต่วันนี้เรามามีฝนตกนิดหน่อย นะก็จะเห็นพื้นเปียกๆภูเขาก็จะสวยนะครับ เป็นยอดเขาที่เขามาถ่ายเรื่องอวตาร มีหนังหลายเรื่องมาถ่ายนะของ เฉินหลงก็มาถ่าย นะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นสบาย นะ นักท่องเที่ยว ก็มีหลายชาติพันธุ์นะมา ดีว่าเรามา ช่วงที่ อาจจะคนก็ไม่ค่อยมากันส่วนใหญ่เขาจะมาช่วงตุลาที่เขาบอกสวยที่สุด ประมาณเมษาถึงตุลาแต่เรามานี่เป็นเดือนมกรา ที่ไม่ที่คนไม่ค่อยมาเพราะว่าอากาศมันเย็นมันหนาวมีน้ำแข็ง นะฮะตรงทางเดินแต่ที่เรามา วันนี้ไม่ถึงกับมีน้ำแข็งไม่เจอนะฮะอุณหภูมิคิดว่าไม่น่าถึง ศูนย์องศาน่าจะประมาณสักสี่ห้าองศา นะนางแบบเรา สดชื่นมากเราก็เที่ยวกันไป ตามภาษาสวที่มีพลัง ทั้งพลังสตังพอสมควรแล้วก็ พลังกายพลังใจ นะฮะ ถ้าอยู่บ้านแล้วก็จะเป็นซึมเศร้า วันนี้ก็มา ชมธรรมชาติ ใครที่ชอบความสูงก็มา ดูใครไม่ชอบก็ลองมา ผมก็ไม่ค่อยชอบเป็นคนที่กลัวแต่เดี๋ยวพอมาที่นี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าความกลัวนั้นหายไป เพราะว่ามันสวย <laughs> มันสวยสดงดงาม แต่เขาทำทางไม่น่ากลัวนะครับปลอดภัยว่ามีวิศวกรดูแล นะและเป็น อุทยานแห่งชาติ เทียนเหมินชานนี่เป็น มรดกโลก นะฮะเขาเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งของจีน นะครับ ที่เขาค่อนข้างจะอนุรักษ์ธรรมชาติไว้เมืองเจียงเอเจี้ยเนี่ย จะไม่มีพวกโรงงานอุตสาหกรรม ที่มาทำลายสิ่งแวดล้อม นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะ ก็ให้เห็นนะอันนั้นคือทางขึ้น แต่เขาไม่ค่อยมีคนขึ้นไปนะเพราะวันนี้เปียกแล้วก็มันใช้โหขึ้นบันไดนี่ น่าจะเกือบพันขั้น นะครับ นะตอนนี้แดดเริ่มมีก็สดใส นะฮะ นั่นยอดเขา นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก็มาจบที่ นางแบบของเรานะครับที่ดันด้นมาถึงตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป อีกที่หนึ่งที่วัดความเสียวคือสะพานกระจกของจางเจียเจี้ยซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกันนะ ครับก็ขอจบคลิปตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ